แรงเหมือนกันนะ เอ้ยกดกระทะเลขอะไรอ่ะ
มิวสิกที่มือมันอยู่นิ่งๆแม่เลยถามจริง
กดเลขอะไรกระทะเลขสี่เหรอ
ฮะ เครียกเป็นอะไรนะไอ้พวกพวกอะไรนะ
ใช่ X กด X กด X กด X
ที่ที่ที่แบบว่าอะไรนะ
กระทะกด X
อ๋อ
ที่คนอยู่สุขเรียกว่าอะไรอัลไซเมอร์ป่ะหรือว่าไง
ไม่ใช่อะไรวะ อะไรวะเดี๋ยววะ hyper hyper
ออทิสติก
ไอ้ไอเปอร์เอ็ก
hyper
อ๋อ
ไอสัตว์
ไม่ตายวะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ตายวะ ฮะฮะ โอ้ยมันถ้ากระโดดมันจะตบอย่างนั้นด้วยนี่หว่าเหมือนในคอม
ก็รถมอเตอร์ไซค์เราไปไหนอะ
เอาเรียบร้อย
โดนยิงล้อพังไปแล้ว ใครมีกระสุนเขียวเกินสองร้อยมั้ง
แล้วรถมอเตอร์ไซค์บอลนะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์บอลอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมีคนขโม่ย
อยู่นี ไม่มันมีรถสี่อยู่นี่ผมเอารถสี่
อัน นู่นรถสี่รถสี่รถสี่
ใครมีลูกกระสุนเขียวเกินสองร้อยมั้ง
มีอยู่เก้าสิบสี่ป่ะล่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ให้เบนไปไหมล่ะ
ผมให้ไปหน่อยนึง
เอานี่เอานี่เอานี่เอาให้หน่อยหนึ่งเอา
เออแต่อันนี้กูบอกละไอ้เหี้ย
เอา เออไปไปค่อยให้ไป
เอาลูกอะไรไปพี่ลูกเขียวเหรอ
เอาครับเอาสี่
แค่นี้
ไม่รู้ก็ช่วยไปนะ
โอ้โหวง เล่นเนินนี้ได้อยู่
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์ก็ว่าทำไม ขวาน่าเสียงอะไรวะ
นี่เหรอ
อยู่เยอะๆนี่ผมกูเริ่มงอกหมดเลยเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ยมีรถ
ไม่ไม่รถ drop รถ drop รถ drop รถ
รถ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 จอดรถ
drop รถ drop
เอาไกลไกลไกล
แล้วมึงไม่ขับไปคุย
เอ้ยแล้วขับไปทำไมล่ะดูวงดิ
ไหนวะ
มึงดูวงขนาดนั้นอ่ะ
มีหกตัวเองไม่เป็นไรหรอก
เออ สเกลดีกว่าเชื่อดิ ขับไปไกลๆ <laughs> ขอให้โชคดี
ได้คะแนนแล้วกูไม่สนใจแล้ว
ถูกต้องกูได้คะแนน
ยิงอย่างเดียวแล้ว
ได้สิบกูก็คือคะแนนของกูไอ้สัตว์มาดิ เฮ้ย
กูว่างูเพียบแน่ ดูอยากทรงแล้วอ่ะ
ฮัลโหลพี่บอล
หน่วยงูตัวหนึ่งนนอ่ะนอนอยู่ไกลๆเลย
เนี่ยเนี่ยงูมันอยู่ตรงเนี้ยสามตัวเนี่ยผมเห็นมันนอนอยู่ตรงมาร์คฟ้า ประมาณนั้น
โอ้
ฮัลโหลพี่บอล
คือกลัวมันไม่ได้อยู่หน้าเราเว้ยกลัวมันอยู่ตรงอื่นอ่ะ
กลัวอยู่บ้านตอนนี้แม่งอยู่บ้านกู
อ่ะวงสวยวงสวย
โอ้โหวงแบบนี้ อยู่บนเขาชัวร์
เราหกเลยนะ
มี airdrop ตกตรงนู้น
เนี่ยตรงนี้ลูกนึงด้วยเนี่ย
เฮ้ย
อ่อนว่าอย่าลงไปดีกว่านะเดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้
กูไม่ลงนะกูดู
อยู่ไหนบนเขาเหรอ
อยู่บ้าน
มันหมดหมดแล้วพี่
อ๋อตายเลยเหรอ
มันมีตัวเดียวใช่
โอเค ไม่ได้ดูว่าน็อกไม่ได้ดูคิวฟีด ระวังข้างบนนะมันได้ยินเราละ
นั่นแหละ
ใช่ระวัง
เท่ากับเหลือห้าตัว
อยู่มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่สนใจอ่ะน้องเขาบอกว่าหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าของอยู่ไหนกูจะไปเก็บ
โอ้โห
แล้วเนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงที่ผมหมอบอยู่เนี่ยกระสุนเขียวเพียบเลยพี่
เฮ้ยดีมาสี่ตัว
เฮ้ยรถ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 
จะน็อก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 
หรือใครมันหรือเรา
มันมันมัน
มาเลยเรา
มันจะน็อกมันเจ็บมันเจ็บ
มาตัวสีขาวอ่ะนะ
เฮ้ยใครยิงผมวะ
ตาย โอ้ยช่วยด้านหน้าด้านหน้าเพียบเลยช่วยกูเถอะ
ไอ้ยังไม่ตกเขา
ไม่ตกเขาเฉยเลย
เอาเลยรถตะกี้อะ
หมดแล้วบอลบอลยิงหมดแล้ว
ไป ตายแล้ว
เรียกมันกับปั๊มยาเลยปั๊มยาแป๊บใจเย็น
เอาก่อนเลยพี่
โอ้เอดับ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 ไม่วัดจ้ะ เอดับก็ไม่วัดจ้ะ
อุ้ยฟ้าผ่า เฮ้ยผมเห็นละ
โดนอีกที่ยิงนั้นอ่ะ
สวย
เหลือสองเหลือตัวเดียว
เอาตายเลย มันโดนตี้ด้านบนยิงไอตัวด้านบนอ่ะ ฝนตกอีกแล้วมาดิเลย
มันอยู่ตรงรถเหรอ
เยอะกระสุนเยอะ
อืม
มันอยู่หลังต้นไม้ไม่ใช่เหรอพี่หรือมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ด้านบนนั่นแหละเมื่อกี้ไอไอตัวนั้นโดนยิงแล้วมันแอบมาฝั่งเรา
งูเปล่าระวังนะ
รออะไรอ่ะ
จริง
ลองขึ้นไปน็อกสักคนดิเดี๋ยวก็รู้อยู่ตรงไหน
นี่ไงผมขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออดังได้อีกทีวี
งูเหรอมึงงู
ไปไหนวะเอก
นั่นดิพี่ผมหามันไม่เจอ
โอ้อะไรไอ้เหี้ย
โอ้เจอละ
นี่ไงรออะไรอ่ะ
งูจริงงูจริงงูจริง
เข้าวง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 
งูเกี่ยวหางไหมด้วย
งูเหรอมึงงูเหรอมึง งูแดกลูกเกี้ยงไหม งูแดกลูกเกี้ยงไหม เอ้าทำไมของตกไม่ใช่อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
มันมันเป็นงูพี่ผมหามันไม่เจอ
มีคนยิงอยู่
มันเป็นงูมันเป็นงู
ปล่อยมันปล่อยมันหาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตาย ตายวง
อ้าวบีบ งูเข้าไปแล้ว
ทำไงได้ไง
ตายวง
ทำไมมึงไม่ให้คิวกูวะไอ้วง กูสายยิง
บวกเท่าไหร่นะสิบห้าสิบหก
ขอหน่อยก็ไม่ได้